สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับก็อยู่กับ ucall.in.th นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับ Rear View Mirror Car Recorder นะครับ ซึ่งมันก็คือกระจกมองหลังที่มีกล้องนั่นเองนะครับ แถมยังบันทึกความละเอียดสูงสุดถึง 1080p Full HD นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตากันดีกว่าว่าไอตัวสินค้าเนี่ยครับเป็นยังไงนะฮะ อ่ะ อันนี้ก็คือหน้าตารูปร่างของตัวกระจกมองหลังที่มีกล้องนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูข้างหลัง ด้านหลังเนี่ยจะมีกล้อง 1 ตัวนะครับ มาพร้อมกับแฟลช ซึ่งเป็นแฟลชที่มีกำลังก็ค่อนข้างที่จะแรง ฝั่งทางขวาตรงนี้นะครับจะเป็นลำโพงนะครับผม แล้วก็มีตัวเกี่ยวกับกระจกเดิม คราวนี้นะครับด้านบนของตัวกระจกจะมีในส่วนของการต่อไฟนะครับ เป็นไฟเลี้ยงจากตัวรถยนต์เองนะครับ ซึ่งเขาก็จะมีอุปกรณ์เสริมมานะครับ เป็นตัวเสียบที่จุดบุหรี่นะครับ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็น micro USB แบบนี้ แล้วก็ช่องต่อมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ GPS นะครับ แล้วก็พอร์ตต่อมานะครับ เป็นพอร์ตที่สำหรับต่อกล้องหลัง หน้าตากล้องหลังก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ เป็นพอร์ตคล้ายๆหูฟัง Small Talk นะครับ แล้วก็จะมีกล้องข้างหลังให้เราไปติดตั้งจำนวน 1 ตัวนะครับ ก็สามารถเอาไปยึดกับตัวรถทางกระจกด้านหลังได้นะครับ เขาก็มีเครื่องมือมาให้ครบ แล้วก็ช่องต่อมานะครับ เป็นช่อง micro SD card นะครับ ซึ่งสามารถที่จะเสียบเข้าไปเพื่อบันทึกข้อมูลได้นะครับ สูงสุดก็ 32 กิก แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ เป็นปุ่ม power นั่นเองนะครับ คราวนี้เราจะมาดูวิธีการทำงานของเครื่องกัน อย่างแรกเลยเราสาธิตนะครับ เราต้องเอาไฟเลี้ยงเข้ามาเสียบ ในการติดตั้งบนรถยนต์นั้นก็ต้องทำการเดินสายอะไรให้เรียบร้อยครับ เมื่อเราทำการเสียบไฟเลี้ยงนะครับ เราก็ทำการเปิดขึ้นมา เราจะเจอกับหน้าโฮมจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะปรับมุมมองของกล้องได้นะครับ ตอนนี้เราก็ไม่ได้ใส่ micro SD card ไว้นะครับ ซึ่งเมื่อใส่ไว้ตัวกล้องเนี่ยจะบันทึกไว้อัตโนมัติ อันนี้ก็เป็นในส่วนของการเลือกความคมชัดนะครับ ตอนนี้เราเลือกไว้ที่ 1080p หรือว่า Full HD นะครับสำหรับใครที่อยากจะบันทึกคลิปวิดีโอไว้เยอะๆนะครับ ก็เลือกไว้ที่ 720p ก็ได้นะครับผม แล้วก็เมนูถัดมานะครับ จะเป็นการตั้งเวลาบันทึกนะครับ ว่าเราจะให้คลิปเราเนี่ยยาว 1 นาที แล้วก็ตัดไปเป็นอีกคลิปหนึ่ง หรือจะตั้งไว้ที่ 5 นาทีก็ได้ หรือจะตั้งบันทึกให้มันอัดยาวนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมแนะนำว่าให้มันซอยเป็นคลิปย่อยๆดีกว่านะครับ เวลาเราเก็บไว้เป็นหลักฐานเนี่ยมันจะได้มีการเก็บไฟล์ที่สำคัญสำคัญเนี่ยแยกย่อยไว้ ในส่วนของปุ่มโหมดนะครับ มันจะเป็นการปรับเป็นโหมดภาพนิ่งนะครับ หากเรากดไปครั้งแรก กดเป็นครั้งต่อมาเป็นการเข้าในหน้าของ playlist นะครับ คือวิดีโอที่เรา ถ่ายทำไว้นะครับ เราก็สามารถที่จะมาดูตรงนี้ได้ ซึ่งอย่างที่ผมบอกนะครับว่ากล้องหลังนะครับจะเป็นพอร์ตเล็กๆแบบนี้นะครับ คล้ายๆพอร์ตหูฟังนะครับ ให้เราทำการเสียบด้านบน คราวนี้นะครับเมื่อเราเสียบกล้องทางด้านหลังนะครับหรือว่ากล้องหลังของบนรถยนต์เนี่ยที่เป็น port เล็กๆแบบนี้นะครับมันก็จะขึ้นเป็นกล้องตัวเล็กๆนะครับอยู่ทางมุมด้านขวาบนแบบนี้นะครับแล้วก็จะทำการ record ไปพร้อมๆกันนะครับถือว่าเป็นข้อดีมากๆเลยที่กล้องหน้ากับกล้องหลังนะครับ มีการแสดงผลที่พร้อมกันนะครับเพราะว่าเวลาเราเก็บเป็นหลักฐานนี่เราจะได้เห็นชัดทั้ง2มุมนะครับทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังรถนั่นเองก็สำหรับใครที่สนใจนะครับกล้องติดรถยนต์ที่เป็นในส่วนของกระจกมองหลังแบบนี้นะครับก็มีลูกเล่นมากมายนะครับแล้วก็อุปกรณ์ที่ครบครันราคาก็ไม่แพงนะครับสามารถติดต่อสอบถามหรือสั่งซื้อได้ที่ www.ucall.in.th นะครับสำหรับใครที่ติดตามคลิปรีวิวแบบนี้นะครับก็มาพบกันใหม่ได้ในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ